ทำไมสวดมนต์หลวงตาถึงบอกว่าช่วยรักษาโรคได้ครับ
โอ้ รักษาได้ทุกโรค
ครับ
โรคใจก็ได้โรคกายก็ได้ หนักก็เป็นเบาเบาก็หาย
ก็เป็นเบา
ทุกอย่าลืมว่า คนที่ป่วยเนี่ยนะ อย่าไปหนีห่างจากพระหลวงพ่อท่านบอก อย่าไปหนีห่างจากพระ จากการสวดมนต์ เพราะว่าเวลาเราสวดเวลาเรานึกถึงพระเนี่ย พลังงานท่านมาที่พระก็มาที่เราใช่ไหม คลื่นกรรมที่เราโดนอยู่เนี่ย มันหยุด
ครับ
สายใยมันหยุดเข้าใจไหมสายใยแห่งกรรมมันขาดไป แต่ถ้าเราหยุดสวดเราไม่นึกถึงทางโลกเนี่ยสายใย กรรม ที่เราโดนเนี่ย มันจะมา เราเนี่ยจิตเราเป็นตัวดึงมันมา นึกออกไหม เพราะนั้นคนป่วยส่วนใหญ่จะดูทีวีนั่งดูนั่นนะพวกนี้ ไม่นาน ตาย
ครับ
เพราะสายใยแห่งกรรมอย่าลืมว่าสายใยแห่งกรรมเนี่ยสมมติปาณาติบาตเนี่ยนะ ไอ้ปาณาติบาตเนี่ยเราเคยฆ่าเขาไว้เนี่ยบางทีมันตกภูมิอยู่ มันรู้จักเรา แต่มันอยู่ไหนไม่รู้แต่เราไม่รู้แต่มันน่ะรู้
อืม
เราเคยฆ่ามันเนี่ย ใช่ไหมล่ะเราก็ เจ็บ ตรงที่เราไปจัดการเขาแหละไปทำร้ายเขาแหละ นี่เรียกว่าสายใยที่มี
ครับ
เจ้ากรรมนายเวร เพราะในสายหลวงพ่อเนี่ยเขาจะมีการ สัพเพคือแผ่เมตตา คือตัดสายใย คำว่าตัดสายใยก็คือ ไปที่คนป่วยแล้วก็ไปที่เหตุที่เขาป่วย เหตุต้นเหตุเนี่ย
ครับ
เจ้ากรรมนายเวรยังอยู่ไหม
อืม
หรือเป็นเพียงเศษของกรรม ถ้าเป็นเศษของกรรมเนี่ย คนป่วยเนี่ยสวดมนต์ก็หาย
ครับ
แต่เจ้ากรรมนายเวรยังอยู่เนี่ย มันก็จะมีการโกรธแค้นกันอยู่เข้าใจสายใยมันยังอยู่ ทีนี้เราตัดสายใยเนี่ยมันก็ต้องแผ่ต้นเหตุนู่นนะ แผ่วิญญาณนู่นนะ แผ่ให้มันเปลี่ยนไปให้ได้นะก็เรียกว่าตัดสายใยแล้ว
เราใช้อะไรเป็นตัวตัดครับหลวงตา
บุญดี
บุญนะ
บารมีหลวงปู่ไง พลังงานที่เราสวดนี่ไง
อืม เหมือนย้อนเอาแสงสว่างย้อนไปเอาบุญย้อนอัดกลับไปครับ
ถูก ย้อนไปต้นเหตุเลยอ่ะ อันนี้มันต้องฝึกนะทุกมันถึงจะ เข้าใจในเรื่องของกรรมปัจจุบัน เพราะปัจจุบันมันมาจากอดีตไง เข้าใจไหมเหมือนเราเนี่ยเคยฆ่าใครไว้ไหม ในอดีตเนี่ย แล้วไอ้คนที่เราฆ่ามันเนี่ยสัตว์ที่เราฆ่ามันอยู่ที่ไหนอ่ะ เราไม่รู้ เกิดเราไป แผ่ตรงไหนไม่รู้เกิดมันตกภูมิอยู่น่ะ มันเป็นสัมภเวสีเป็นอสุรกายอยู่น่ะ เราไม่ได้สวดมนต์เลยอ่ะถามว่ามันจะเล่นเราไหม เล่นนะ
เราไม่มีอะไรดูแลคุ้มครองเราเลย
ถูก ถ้าไม่มีก็โอเคล่ะ <laughs> ไม่ใช่มีทุกคนไม่ใช่
หลวงตาถึงบอกไปไหนก็ให้ห้อยพระให้สวดมนต์
โบราณเขาถึงห้อยพระอย่าไปเชื่อใคร พระนี่มีแสงสว่าง
ครับ
บางทีวิญญาณที่มันไม่มีบุญมันกลัวแสงสว่างด้วย แบบอสุรกายมันเห็นแสงสว่างก็หนีแล้ว ถึงเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็จริงแล้ว
ครับ
งั้นโบราณเขาจะห้อยทำไมพระ มันจะแคล้วคลาด เขาถึงห้อยกันมาแต่สมัยไหนแล้วสมัยนี้วัตถุมันเจริญ
ครับ
มันก็เลยไปอิงวัตถุนู่น
เสมอ
มันไม่ได้พิสูจน์หรอกว่าพระมาจากไหน
ครับ
เป็นยังไง
เพราะสมัยก่อนทั้งห้อยพระทั้งบริกรรมทั้งมีอาคมทั้งอะไรก็แหละโห
โอ้โห จอมยุทธผู้ออกจากบ้านเนี่ย30 นาทีบางคนนะ
ครับ
กว่าจะออกได้ ไม่รู้บริกรรมอะไรมัน <laughs> เยอะแยะไปหมด
หลวงตามีไหมครับ
<laughs> มีอยู่
ก่อนออกจากบ้านนะครับ
เมื่อก่อนเนี้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
หรือตอน
ก่อนตอนฝึกใหม่ๆ โอ้ยอย่าออกจากบ้านเนี่ย ข้างๆบ้านเขายังงงนะ แล้วก็ ตรงประตูบ้านเราอะใช่ไหม หน้าประตู
ครับ
เราก็ตั้งสติให้ดี นึกถึงหลวงพ่อ
โอ้โห
<laughs> แล้วก็บริกรรมอิติปิโสภควา ญาตายามดี วันจันทร์เป็นสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ จมูกข้างไหนมัน
ลง
โล่งก็เกาข้างนั้นไป นะโม พุทธังสรณังกันไปเรื่อยๆแหละ
โอ้โห
ประมาณนั่นแหละ
ครับ
เขาก็ยังสังเกตว่าไอ้นี่มันจอมยุทธนี่หว่า แต่ไม่ใช่หรอก
เป็นเคล็ดนะฮะ
เราอยู่กับพระ
อยู่กับพระ
หลวงพ่อท่านให้อยู่กับพระไง
สร้างความเคยชิน
ใช่
เหมือนกับเราก็ฝึกสติก่อนออกจากบ้านนะฮะไม่งั้นเราก็ออกไปโดยที่เราไม่ได้อะไรเลยนะ
ประมาณนั่นแหละ ใช่
แล้วอย่างขึ้นรถนะฮะ
ขึ้นรถก็แผ่ก็เข้าวิมานในรถที่เราขึ้น
ครอบวิมาน
ใช่
ยังไงครับ
เอาก็สับเพไป หลวงปู่ครอบวิมานในคนขับ กระเป๋าและคนโดยสารทั้งหมดเนี้ย ไม่รู้ว่า ผมนั่งรถคันไหนก็ปลอดภัยคันนั้นนะหลวงพ่อว่างั้น
ครับ อ๋อไม่ใช่รถส่วนตัวเราก็ทำได้ไปนั่งแท็กซี่นั่งรถเมล์นั่งอะไรทำได้หมด
ไปทำหมดแหละ
แม้แต่เรือหรือเครื่องบิน
หมดแหละเพราะเราบันทึกบุญไง
ได้หมด ครับ
ท่านให้บันทึกบุญ บันทึกบุญมันกับบันทึกทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงอ่ะไปไหนมาไหนเราก็บันทึกบุญไง แล้วก็แผ่ไปมั่งสวดมนต์ไปมั่ง
ครับ
พิจารณาไปมั่ง
เหมือนสิ่งที่เราเห็นเราทำให้มันเป็นบุญได้หมดเลย
ถูกโมทนาบุญบ้างทีนี้บุญมันก็เข้าเราตลอดนะ
ครับ